อ่ะก็สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับผมที่กำลังเข้ามาติดตามรับชมนะครับ อ่ะวันนี้นะครับผมก็มาดูนะครับผม แนวทางเนาะ นะครับแนวทางลาวพัฒนาครับแนวทางเพื่อนบ้านนะครับวันศุกร์ที่ สิบแปด นะครับผม เดือนเจ็ด สองห้าหกแปดนะครับ อ่ะก่อนอื่นนะครับก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ยังคงย้ำเตือนเหมือนเดิมนะครับผมก่อนที่จะไปรับชมแนวทางนะครับ ทุกสูตรทุกการคำนวณครับมีเข้ามีหลุดนะครับผมให้ทุกคนใช้วิจารณญาณในการรับชมข้อมูลนะครับ แนวทางนะครับตัวเลขที่ได้มาก็ได้มาจากการวิเคราะห์คำนวณนะครับจากสถิติและความน่าจะเป็นเท่านั้น นะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วมันมีเข้ามีหลุดได้เสมอนะครับใครชอบค่อยตามนะไม่ชอบเลื่อนผ่านนะครับ ส่วนในคลิปนี้นะครับผมก็จะแถมด้วยตำนอยนะครับแถมด้วยตำนอยด้วยนะครับผมนะมีทั้งลาว มีทั้งแนวทางลาวพัฒนาแล้วก็แนวทางฮานอยด้วยนะครับอ่ะ ก่อนที่เราจะไปดูแนวทางลาวพัฒนานะครับไปดูฮานอยกันก่อนเนาะนะครับเพราะฮานอยมัน ออกผลรางวัลก่อนนะครับนะ อ่ะวันนี้นะครับผมนี่คือ ฮานอยนะครับผมฮานอยวันนี้นะครับผมวันที่สิบแปดนะครับให้ทุกคนแคปหน้าจอไว้ได้เลยนะครับ เด่นเจ็ดกับแปดนะครับ นะครับสองตัวเด่นเจ็ดกับแปดนะครับผมนะเด่นสองตัวนะครับติดรูดไว้ด้วยนะครับรูดเจ็ดรูดแปด นะครับ จับคู่นะครับจะมีอยู่แปดชุดนะครับผมมีเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดหก เจ็ดเก้า แปดหนึ่ง แปดสาม แปดหก แปดเก้านะครับ สามตัวนะครับ สี่เจ็ดหก เจ็ดแปดเก้านะครับ สี่เจ็ดหก เจ็ดแปดเก้านะครับ นี่คือฮานอยนะครับทั้งสามรอบนะครับฮานอยมัดรวมนะครับพิเศษปกติและ วี ไอ พี นะครับเราก็เน้นไปที่รอบปกติกับรอบ วี ไอ พี นะครับ เน้นไปที่สองรอบครับ ปกติกับ วี ไอ พี นะครับผมนะ ฮานอยนี้เป็นฮานอยมัดรวมนะครับทั้งสามรอบเราเน้นสองรอบปกติกับ วี ไอ พี นะครับ อ่ะแคปหน้าจอนะครับส่วนใครนะครับ อยากจะเข้าห้องไลน์นะครับเพื่อไปรับแนวทางนะครับก็ ทักมาได้นะครับ ไอ ดี ไลน์ สองศูนย์ศูนย์สามหนึ่งสามห้าสอง นะครับผมนะ ใครที่ไม่สะดวกที่จะดูทาง ช่อง YouTube นะครับ นะไม่มีเวลาก็ สามารถเข้าห้องไลน์นะครับผมไปดูแนวทางกันได้นะครับในห้องไลน์นะครับในกลุ่มนะครับผม อ่ะต่อไปนะครับผม ต่อไปจะดูลาวพัฒนาแนวทางเพื่อนบ้านนะครับ อ่ะ อันนี้คือแนวทางเพื่อนบ้านลาวพัฒนานะครับวันที่สิบแปดนะครับผมวันศุกร์ที่สิบแปด เดือนเจ็ด หกแปดนะครับ เด่นสองตัววันนี้หกกับสองนะครับ เด่นสองตัววันนี้หกกับสองนะครับวิ่งรูดหกวิ่งรูดสองนะครับผมสองตัวนี้นะครับ หกกับสองนะครับ เจาะสองตัวนะครับมีหกห้า หกเจ็ด หกเก้า สองห้า สองเจ็ด สองเก้านะครับ อ่าแล้วก็สามตัวนะครับชุดสามตัวมีอยู่สองชุดนะครับเก้าหกห้า ห้าสองเก้านะครับ เก้าหกห้า ห้าสองเก้าก็คือเน้นไปที่หกห้านะครับ แล้วก็เน้นไปที่สองเก้านะครับที่ผมชอบนะแล้วก็เข้าสูตรนะครับ อ่าต่อไปนะครับผมใครที่ชอบชุดวินนะครับ ชุดวินนะครับ นะวินเลขนะครับหกตัวนะครับ มีเลขหก เลขห้าเลขสองเลขเก้า เลขเจ็ดเลขแปดเอ้ยเลขเจ็ดเลขสี่นะครับผม หกห้าสอง เก้าเจ็ดสี่นะครับหกห้าสอง เก้าเจ็ดสี่นะครับนี่คือเลขวิน นะครับผมนะ ก็ใครที่จะเอาไปวินก็เอาหกตัวนี้ไปจับวินกันได้เลยนะครับผมนะหกห้าสอง เก้าเจ็ดสี่นะครับ จับวินกันได้นะครับ นะส่วนใครจะเข้ากลุ่มนะครับทัก ไอ ดี ไลน์มาได้เลยนะครับ สอง ศูนย์ ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม ห้า สอง ครับไปดูแนวทางกันได้นะครับ ในกลุ่ม อ่ะประมาณนี้นะครับนะ อ่า อันนี้ฮานอยนะครับวันนี้ฮานอย แคปหน้าจอนะครับ แคปไปเลยนะครับชุดวิน นะครับอันนี้คือ ชุดเน้นนะครับ นะประมาณนี้นะครับผมเนาะชอบค่อยตามนะครับไม่ชอบไม่เป็นไรนะครับผมนะผมให้เป็น ผมให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมนะถูกผิด ไม่ว่ากันนะครับผมนะอ่ะ ก็ขอให้ทุกคนปังๆนะครับ ปังๆเฮงๆร่ำๆรวยๆกันทุกคนนะครับเจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ